สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านวันนี้วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ มาพบกับเราช่อง innolife วันนี้เราจะมาดูกันว่าแนวโน้มราคาทองคำจะเป็นอย่างไร ราคาปัจจุบันอยู่ที่ราคา สองพันสามร้อยห้าสิบสาม มีแนวต้านและแนวรับที่ต้องสังเกตดังนี้ แนวต้านที่ หนึ่ง อยู่ที่ราคา สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ถ้าผ่านราคานี้ไปได้เราจะเห็นการพุ่งขึ้นไปถึงแนวต้านที่ สอง ที่ราคา สองพันสามร้อยเก้าสิบ และถ้ากราฟได้ผ่านราคานี้ไปได้อีกเราจะเห็นการพุ่งขึ้นไปถึงแนวต้านที่ สาม ที่ราคา สองพันสี่ร้อยเก้า ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญ แต่ถ้าราคาไม่สามารถผ่านแนวต้านได้เราจะเห็นการถอยลงของราคา แนวรับที่ หนึ่ง ที่ราคา สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า ถ้าหากราคารับแรงกดดันการขายให้ลดลงผ่านไปได้เราจะเห็นการถอยลงไปถึงแนวรับที่ สอง ที่อยู่ที่ราคา สองพันสามร้อยเจ็ด ซึ่งเป็นแนวรับที่สำคัญ และถ้าราคารับแรงกดดันให้ลดลงผ่านแนวรับนี้ไปได้อีก เราจะเห็นการถอยลงไปถึงแนวรับที่ สาม ที่ราคา สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ขอให้โชคดีเป็นของทุกท่านครับ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน ถ้าชอบในการวิเคราะห์คุณผู้ฟังสามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามความรู้ใหม่ จากทางช่อง innolife ของเราได้ครับ ขอบคุณที่ฟังชมการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในวันนี้